ก็จะมาสอนวิธีการ เอ่อเขาเรียกอะไร วิธีการย้อนเวอร์ชัน Minecraft นะครับ แบบสมมติเวอร์ชันของเราเนี่ยมันเป็นประมาณแบบเวอร์ชันล่าสุดใช่ไหมเราอยากย้อนไปเวอร์ชันแบบต่ำกว่าอะไรประมาณเนี้ยทุกคน มันจะมาสอนนะ ก็อันดับแรกให้ท่านผู้ชมมาที่ตรงข้างบนดูนะครับโอเคนะ ก็มาที่ตรงข้างบนเลยครับ อืม แล้วจากนั้นไปที่ new install นะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ name นะครับ name ให้เราตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ อันนี้ให้เราเลือกตรงนี้แหละ เป็นเวอร์ชันที่เราสามารถเลือกได้ แบบไกลโผล่นะทุกคนดูดิ ก็ให้เราเลือกเวอร์ชันที่เราต้องการนะครับ นี่ครับยี่สิบสี่ ยี่สิบจุดสี่นะครับ นี่นะตัวนี้นะครับ ที่ผมจะใช้นะครับ ก็คือตัวนี้เนาะแต่โอเคของผมจะเลือกเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบสี่เนาะ อ่า ประมาณนี้เนาะ ให้เรามาที่ตรงนี้สามารถปรับได้นะครับ เป็น resolution ใช่ไหมอ่านออกไหมโอเค อันนี้มันคือมันเริ่มให้แล้วของผมเป็น auto นะครับ มันจะได้ตรงจอเรา ผมแนะนำใครที่แบบไม่รู้ว่าขนาดจอของตัวเองเท่าไหร่ก็ตั้งเป็น auto ไปนะครับ มัน เอ้ย ลืมบอก อันนี้มีอันนี้ด้วยนะครับ เป็นเอ่อสามารถเลือก custom เอ่อโปรไฟล์ไม่ได้เนาะ เออ จะเลือกเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับ ในกล่องอันนี้นะ แล้วกดไปทีหนึ่ง กด install นะครับ โอเค จากนั้นให้เรารอเป็น install หรือว่าดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเค แล้วแต่เวอร์ชันนะ ถ้าเราย้อนไปไกลมันก็จะแบบให้ติดตั้งนานอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วแต่อินเทอร์เน็ตของพวกเราเลยนะครับ